โอเคห้าสี่สามสองเริ่มครับ อ่าสวัสดีครับนี่ครับอ่าเป็นลูกค้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ใช้บานเย็นจริงนะครับ จาก ผู้ที่จบคอร์ส
บานเย็นค่ะ
อ่าคุณพลบานเย็นนักขายมือทองอะนะครับ ตอนนี้เห็นว่าคุณแม่ใช้อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับแชร์ประสบการณ์หน่อยครับ
ใช่ค่ะ คุณแม่ใช้อยู่ค่ะ คุณแม่ประทับใจมากค่ะ เพราะว่าคุณแม่ที่บ้านจะมีปลูกใบพลูค่ะพลูกินหมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่บอกว่าใบใหญ่ดีมาก ใบใหญ่ดีลูกค้าชอบมากเลยค่ะ และเก็บขายใบละสองบาทถึงสามบาทนะคะต่อใบ
อืมใช้อะไรบ้างครับตอนนี้ใช้ใช้อะไรบ้าง
ก็ใช้ทุกตัวเลยค่ะ ก็จะมีซิลิก้า มีอ่ากรดอะมิโน สารปรับสภาพดิน แล้วก็เพิ่มผลผลิตด้วย เพราะว่าคุณแม่จะปลูกอ่าพวกน้อยหน่ามะม่วง แล้วก็มะนาวพวกนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับใช้ยังไงครับเวลาไปใช้ใช้ยังไง
ก็จะลดได้หมด ก็จะผสมผสม รวมกันหมดเลยค่ะสี่ตัว
รวมหมดเลย
แล้วก็แนะนำให้เขาใช้ปลายช้อนนะคะ ใช้ปลายช้อนทานข้าวที่เป็นสั้นๆอ่ะ
ครับ
ให้ตักประมาณนี้ประมาณนี้แล้วไปผสมไว้ให้เขาดู แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปผสมน้ำอีกทีนึง
อ๋อ
แล้วก็ไปลดตรงอ่าบริเวณร่มของเขาอะค่ะ
ครับทรงพุ่มเนาะบริเวณราก
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคุณแม่ประทับใจ
ประทับใจมากเลยค่ะสุดยอดสุดยอดค่ะบานเย็น
สุดยอดนะครับบานเย็น โอเคนะฝากเพื่อนๆเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆที่ดูอยู่
แม่ชอบ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะว่าบานเย็นสุดยอดมากเลยค่ะ เราช่วยกัน ใช้ผลผลิตของเรานะคะ ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติดีที่สุดค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณประสบการณ์ดีๆนะครับอยู่จังหวัดไหนนะครับ
ค่ะ ขอบขอบคุณมากค่ะ นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์โอเคนะครับ
ค่ะ ส่งไปให้คุณแม่นี่เตรียมส่งให้คุณแม่ก่อนสงกรานต์
นี่นะครับหนึ่งชุดพอดีเลยนะครับโอเคนะครับ
ใช่ค่ะหนึ่งชุดเลย
แล้วคนที่ดูอยู่ก็ไม่ต้องลังเลแล้วล่ะนะ มีประสบการณ์เยอะครับ
ค่ะ
มั่นใจกลับบ้านก็ซื้อไปลองใช้ได้เลย โอเค
ใช่ค่ะ มั่นใจมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ